번에는 다섯 가지 단어로 siwon 씨 본인을 표현을 한다면
รวยรวย
เออ
เออรอรวย
ฟังก่อนนะคะ
เงียบๆก่อนนะจ๊ะเงียบๆก่อน
아, 기 다려 봐, 기 다려봐.
รอก่อนรอก่อน
라꺼, 라꺼,
รอก่อน
รอก่อนรอก่อน
라꺼, 라꺼.
รอพี่เดี๋ยว
รอพี่เดี๋ยว แค่รู้ว่ารักเธอ
บอกว่าถ้าอธิบายตัวเองนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรเลย แค่รู้ว่ารักเธอ
แค่รู้ว่ารักเธอ
โอ้ โอ้5คำแค่รู้รักว่ารักเธอแค่รู้ว่ารักเธอโอ้
ว่า
어,
โอ้
은영,
โอ้ยอ
은영.
โอ้อ่ะฝั่งนี้โอเคแล้วเราไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่า